สวัสดีครับ IT to Hand ภูเก็ตนะครับ หรือว่าร้านขายของมือสองภูเก็ตนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ DELL นะฮะอีกตัวหนึ่งจะมาแนะนำนะครับ เป็น 4320 นะครับ ตอนนี้เราต่อกับ HDMI กับโน้ตบุ๊กนะครับ อยู่บนโต๊ะกินข้าวนะฮะก็
ไรจากวันที่สองเราไกลห่าง
ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับ นี่คือ
มีชีวิต
สว่างเลยนะครับ เปิดไฟแบบสว่างเลย
เจอใครต่อใครกี่คนก็ถามถึงเรื่องเธอคำตอบของฉันมีเพียงรอย
ความสว่างแบบ
ที่จริงแล้วใครเลยจะรู้
เยอะมากครับ
ว่าใจ
ดูเมนูนะ
ฉันอ่อน
เมนูการใช้งานนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ว่าเปลี่ยนแปลง ให้คิดจะลืม
กดเลื่อนลงมานะ ดูตอนนี้ Input เป็น Auto อยู่ Bright Contrast ยังปรับได้อีกนะครับ
เกลียดเธอให้
มีลำโพงในตัวนะครับ
เธอ พูดตรงๆแค่คิดยังไม่กล้า
เดี๋ยวให้ดู Advanced ปรับเลือกภาษาได้ความละเอียดเป็น Full HD นะครับ 1920 คูณ 1 1800 1080นี่ครับ เดี๋ยวดู Information นะครับ หลอดภาพ รุ่นนี้มีพอร์ต LAN เซตเป็น IP ได้แต่เราไม่ได้ใช้งานนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ HDMI เสียบเข้าโน้ตบุ๊ก Information นะครับ หลอดภาพเพิ่งจะใช้ไปแค่ 831 ชั่วโมงนะครับ สภาพโดยรวมก็ดูสวยงาม เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ
พอมองกลับไปช่วง
ตอนนี้ปิดไฟแล้ว สังเกตดูว่าน้อยมา ดูความสว่างโหสว่างจนแบบล้นขอบโทรศัพท์เลยไปเลยฮะ
ลึกตรงกลางใจ
ขอขยายเต็มจอนะครับ
ที่จริงแล้วใครเลยจะ ว่าใจฉันอ่อนแอ กับคำว่าเปลี่ยนแปลง
ตัวนี้มี
ให้คิดจะลืม
มันซูมได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวต่ำกว่านี้จะซูมไม่ได้ ไปไม่มา ดูจากนี้แล้วกันนะฮะ ซูมขนาดหน้าจอได้ แล้วก็ ด้านหน้านี้เป็นโฟกัสตัวนี้นะครับ คุ้มค่ามากครับ ร้านเนี่ย 0906162822 นะครับ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น ความละเอียดชัดๆกว่านี้สักครู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดเป็นวิดีโอ 8K ผมเอาเต็มจอดีกว่า ครับ จะได้เห็นความชัด เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ เปิดไฟเหมือนเราอยู่ในห้องทานข้าวปกติเลย ร้านอาหารเลยฮะ นี่หลอดไฟข้างบน ข้างบนมีหลอด 20 วัตต์ 4 หลอดนะฮะ สบายเลยครับเนี่ย โอเคนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อนะครับ 0906162822 ร้าน IT to Hand ภูเก็ตนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็มี นิดนึงนะครับ โปรเจคเตอร์ของ DELL นะครับ เวลาเราจะปิดเนี่ยนะฮะ เราก็กด power เนี่ย2ครั้ง ดูหน้าจอนะฮะ ผมกดครั้งที่1 ครั้งที่2 ก็จะดับนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เราจะต้องรอจนกว่า พัดลม ตอนนี้พัดลมกำลังทำงานอยู่ พัดลมหยุดทำงาน หรือสังเกตง่ายๆครับ ไฟสถานะตรงนี้จะเป็นกระพริบ น่าจะประมาณสัก1หรือ2นาทีนะฮะ เพื่อให้มันลดอุณหภูมิของหลอดภาพก่อนนะครับ พอมีเสียงปิ๊บๆแล้วไฟเป็นกระพริบเนี่ยถึงจะดึงปลั๊กออกได้นะครับ ไม่ควรที่จะดึงปลั๊กออก พอปิดปุ๊บดึงปลั๊กออกเลยเนี่ย หลอดภาพมันจะเสื่อมอย่างรวดเร็ว แล้วก็บางครั้งก็จะเสียนะครับ ก็อันนี้เป็น บางท่านน่าจะทราบแล้วนะฮะ แต่ว่าต้องขออภัย แต่ถ้ายังไม่ทราบก็ต้องใช้ขั้นตอนตามนี้นะครับ นี่นะครับ พอมันถึงเวลาอุณหภูมิมันได้เนี่ย มันก็จะมีเสียงปิ๊บๆ2ครั้งแล้วไฟเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกระพริบ พอกระพริบเนี่ยเราก็สามารถดึงปลั๊กออกได้เลยนะครับ ครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ